สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ พบพ่อกับแม่น้องเชออีกแล้วแม่พี่น้องมื้อนี้ พบพ่อกันมื้อนี้ อยู่หน้าเฮือนหน้าซานเฮาคือเก่าแม่พี่น้องเลยเนาะ ฝนตกลิ้นบรรยากาศดีขนาด มาเบิ่งทางพ่อน้องเชอเพิ่นพี่น้องเลย หลังจากไปขึ้นเฮือนขึ้นซานน้องแต่เพิ่นเรียบร้อยเนาะ กะพากันมาแต่เว้นแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ ฮอดเฮือนกะประมาณห้าโมงเนาะห้าโมงแลง มาฮอดกะซับจุยจุยอยู่ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะแต่เพิ่นชื่อถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งยามแลงๆฝนตกบรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ย โอ้มาแต่เว้นก็บ่อยากหลับอยากนอนบ่เท้า ป้าจะเฮ็ดอีสังเด้ <laughs> เอากุ๊บบ่
น้ำบ่ได้พี่น้องเอ้ยผู้อ้างบ่ได้ทางน่ะ
น้ำบ่ไหล อ๋อท่อเจ้าตันบ่
ต่อตัด
เอ้าเนาะบ่ว่าท่อคนบ่ว่าท่อน้ำตันมาเลย
สบายดีเลยพี่น้องเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งจะแม่นกระโปงกระป๋องข้างอยู่ในพื้นพี่น้องเอ้ย
โดย โดยแม่นแหละเพราะว่าขยะเนาะขยะไหลมาจากทางเหนือผู้พี่น้องมาไหลตันท่อเฮาบัดนี้
นี่แหละ ยาม มันแรงบัดควันพี่น้องเอ้ย
ยามฝนตก
ยามฝนตกบัดเปื้อน
เปื้อน <laughs> จักสิเอาจังใดเนาะ
ตกปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ป๋อที่โทพอ ตากฝนเลย
ดีขนาดพี่น้องเอ้ยปีนี้
หน้าห้านเฮาก็สิเปื้อนๆแน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะน่ะ ตามสภาพบ้านนอกเฮาเนาะ อ่าชินได้แหละพี่น้องเอ้ยทางนี้ พองเชื่อว่าอยากได้ทางยางเด้วะ ทางยางลาดยางมาต่อยได้วะ ถือหวยรางวัลที่หนึ่งที่เจ้ากะ
คนไปวิ่งต่อสู่เนาะ
มันมีขยะ
คุณทั้ง
อันนั้นเนาะขยะตันไว้พี่น้องเอ้ยโอ้ยเด้อ บ่เอากุ๊บบ่พอ
ได้อยู่ดอก
ยันว่าตากฝนเย็นได้ดิ
เย็นชุ่มเย็น
เออใครดอกซุ่มเย็นยันมืออื่นไปเฮ็ดเวียกบ่ได้นะฮะ
อ่าคนวิ่งวิ่งเที่ยวไหม
นึกว่า มาแต่เวียกแต่เว้นมื้อนี้นึกว่าสิได้นอนไวนะ
พี่น้องไงเนาะ
มาเจองานหนักกว่ากว่าปกติอีก
หลายมื้อหลายเดือนแล้วไม่ได้เข้ามาจะเว้นแบบนี้พี่น้อง
โดยแม่นแหละ
มากับพ่อชิดนัก
ปกตินี่พองเชอสองทุ่มสามทุ่มเด้อพี่น้องเอ้ยฮอดบ้านเนาะ
มาไว้มือ
มื้อนี้แม่เชอไปนำกับตาดำไปนำ
เมียไปคุ้มพี่น้องเลย
กำกับเลยเมียไปคุม <laughs> เมียไปคุมโดดมาไวเนาะ
เมียไปคุ้มลูกคุ้มมือนี่
โอ้เด้อ
บ่ไหวมือนี่
บ่แม่เชื่อก็ว่าเห็นตื่นเช้าเมื่อเช้านี่ก็เลยชวนมาไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คิดว่าเพิ่นให้เพิ่นมานอนพักผ่อนนั่นแหละ พอมาแล้วบัดว่า มาขุดท่อน้ำเพิ่นท่อเพิ่นตัน
พอตันพอตัน
อืม ไม่ได้ลูก คนเฝ้าห้านเฮากับเว้ยสั่งดีมาให้กำลังใจพ่อเพิ่น สบายดีก่อนลูกทุจ้า โดยอาอินเฝ้าห้านให้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะกับเอ้ยนิว โดย ตาดำมาหากสิมาเนาะ สีเปื้อนๆแน่ น้องเชอให้ส่งเปียกว่าโดนะ
เปียกเอ็ม
โอ้ยไปโดดไปใส่ส่งไม่โดดเจ้า อย่าลงมาได้
ลงไหน
บ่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 ลงมาโดดเลย มึงเด้อมึงเด้อเปื้อนเด้อ เป็นได้พอทะลุออกดอกบ่
แล้วเนาะ
พอจังหวะทางนั้นมันล่นออกเนาะเพราะว่าทาง มันโตท่อตันทั้งเทิงผู้พี่น้องเลย บรรยากาศทางบ้านเฮาพี่น้องเลยป้าด ฝนตกลิ้นเบิดมือมื้อนี้เนาะ
อ้าว
เป็นได้ไรทางนั้นได้สาเจ้าต้องไปเจาะทางปากปากปากท่อ
โป๊ะปอง
แต่กระโปงกระปองบ่
ตกไม้พี่น้องเลย
แม่นเด้ ไปนิ้วไปใช่ลูก ไปเข้าไป ได้เป็นวัด
โอ้มึงไงเห็น
อุ้ม อุ้มให้อันนี้อุ้มบ่ มื่อไหร่น้องเชอเบิ่งนะพ่อเฮ็ดหยังบ่ได้ค่ะ
พอไม่ไหนต้องมีน้ำพอนะ
ไปแม่ไปลอยน้ำในพ่อค่ะ นิ้วนะทุจ้าให้แม่ก่อนแช่ไปนะมา เอาไว้ ผู้เต้นดองๆอยู่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้โชคชิรุดก้นแน่
นี่ลูกมาหน่อยไปลูก
บ่พาไปยายนี่เว้ยฝนตกด้วย มาพี่มาพี่มาน้ำมาอินพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเฝ้าห้านน้ำมาอินทำมาอินอยู่ขายดีบ่มื้อนี้สะ <laughs> ให้เงินเดือนเท่าไหร่ก็เพิ่นให้อาอินกินนี่ให้ห้าร้อยกีบพี่น้องเอ้ย
เด้อ ไปนั่งอยู่ในเด้อ
โดยโดย
เบิ่งยุ่งต่อคอว่าอายินแล้วกินเมื่อไหร่จ้า
<laughs> อาอินกินเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นี่
นี่เด้ปาดโห
เอาขึ้นชูมีกันนึงเด้อ
เนาะเอาขึ้นชูอีเนี่ยผู้เล่นพี่น้องเอ้ย ว่าแต่อาอินสิกินเบิด
มาแล้วเอาลงมายันวันเล็กน้อยบ่เห็น
บ่เห็นติ
ก็เลย
เด็กน้อยกันเด้อน่ะเด็กน้อยกันทุจ้าแล้วบ่ เอาเอาทุจ้าก่อนนะไว้ เอาไว้มวยกินนี่นี่ผู้พี่น้องเอ้ยแล่นหนีเลย ปาดยากอีดี อึ้งอีดีพี่น้องเอ้ย
รอ ทางชาวบ้านเขาถามหาอย่างมันบ่มีแหละเขาจะเติมมาเนาะ กินบัตรเติมเงิน
มาเติมเงินโดย
แม่นี่เมียครบ
น้ำก้อน
มาเติมเงินกับน้ำก้อน
น้ำก้อนกับบัตรเติมเงิน
แบบว่า เติมมาตามใจลูกค้าสั่ง
แม่
<laughs> ถามยังเป็นเติมตัวนั้นมา
<laughs>
ของยังลงลงเลงๆอยู่เนาะ
ลง
พอแล้วบ่
เนาะ
ไปจ้า
ตามเขานี่นี่แหละ
โดย
ไปถามพ่อกูดู
พอได้
พ่อจ้า
แนว
พ่อพ่อ
ตัวลูกอยู่เพื่อนเนาะ
<laughs> ยั่วไอดีได้นะบ่ให้กินเด้อตัวนี้เด้อแขวแมงน่ะโด ฟันผุเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาตัวไม้เอาตัวไม้
เอาตัวไม้ปะให้อาอินชวนเอาตัวไม้ปะ
ตัวไม้
อาอินเอาไว้เออเออเออจักจักแล้วจักแล้วบัดนี้
เออ
บ่แล้ว บอกให้เอาตัวใหม่ก็เอาตัวนี้บ่เราอ่ะ
ไม่วะ
โอ้ยไปได้สั่ง
เอาไม่เอา
ไอ้อีอุ้มไปทางนั้น
ไปเอาไม่
ไปเอาตัวนั้นใช่ไหม
เอาตัวไหนไป
เออ เอาทูจ้าก่อนใครอยากได้นะ เอออุ้ยคันบ่อยากได้ก็บ่ทูจ้าอีดอกนะพี่น้องเอ้ย
เอาเอาพี่โก้ดีกว่า เอาพี่โก้เอาเนาะ
อะโป้หวานมันจังบ่หวานลูกเอ้ย
โอ้ยมันแข็งได้เลยเนี่ย
แข็งแหละน้องเชอจังกินบ่ได้
ไปเหลือมันแข็งเลย
เอาเอาผ้าว่าพ่อไปทางโดด อืมสายลุยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ แล้วกินลาบหมูข้าวปุ้นได้มีแห้งนะเนาะชวดชวดใช่ โดยอันนั้นมันบ่มี อู้เสียงดังเท่เด้ ตกใจเด้เออเออเออเต้นโชว์หน้าห้านนั่นแหละ เต้นโชว์หน้าห้านนั่นแหละใส่สั่งเด้
มึงบอกเด้อแม่เด้อ
สวยนี่มันกินน้ำได้ลูกเด้อ โดยจ้ะ โดยเฮ็ดงานเหรอ
บ่ได้
เฮ็ดงานบ่เราอะ
มาแต่หน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยเนาะคำเด้หกโมงแรงแล้ว พากันลังมาแต่หน้าแล้วบัดนี้โดย มานั่งลูก ไหนไหน เออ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 อ่าเต้นโชว์หน้าห้านเอาเรียกลูกค้ามา <coughs> ทูจ้าอินก่อน เออพวกเนี้ยมานะได้นะดอก ไปแต่สั่งเนาะ มานะแม่เปียกกระเท้า โอ้เย็นน่ะเนาะ เปียกแล้วเปล่าฝนตกเนาะ
ตกไม่ซ้ำเพียง
<laughs>
หนาวไป
แดดว่าจมมาฮ้อนติ
โอ้โหเพื่ออยู่พี่น้องยังของหูของตาเป็นไรเด้อเนาะ
โดย
โทษขออภัยหลายๆมีเงินมีคำเพิ่นแหละจัง
แต่นางยังบ่ดึงออกเนาะ
ว่าสิเฮ็ดอยู่มีก็เนาะ
เฮ็ดหยังอีกบัด
กระโปรงกระเพงเนี่ยตั้งก็ดีเนาะ
มากับอันนี้บ่มาประตูบ่ เฮ็ดประตูมาทางไหนเนาะ <coughs> พอดีง่วงบ่ได้เข้ากินต้นไม้แมงเชอ
มาบัดนี้อ่ะดู เอ๊ะบ่
ไปไปพี่น้อง หาล่างตีนล่างมือก่อนบัด
ล้างมือ โดย ไปเชอล้างมือให้พ่อเชอ <laughs> ถึงสั้น
งานเอาเรื่องเรื่อง
คนงานยังบ่มือ
ว่าสิเมื่อ
ยังบ่จ่ายเงินเดือนไปเจ้า
บ่ ว่าสิเมื่อแล้วฝนตกละ
โดนทกลัดทางติ เรียอยู่เป็นหมู่น้องเชอเนาะเชอเนาะ
เอาตู้คนได้ใช้มาเหรอ
ตู้เราเรียกงัวได้นะ ตู้มาแต่เรียกงัวมาแต่นา
ต้มบ่
ให้เอ้ยนิวกินน้ำได้ลูก
หายนี่อมแน่หายนี่อมแน่
กินน้ำกันนี่น้ำกันมันจังบ่เป็นหวัดเพราะว่าเจ้ากินน้ำหวานเฮือนเอ้ยแต่มาเด้อเด้
หายนี่อมแน่ไอ้นี่กินน้ำลูก
กินของหวานมาแล้ว โอ้ยจะแม่นดื้อดูเอาไงเต้นเฉยเนี่ย โอ้ไอ้จะเด้งอะไอ้จะเด้งเด้งเด้งอะให้นิวกินน้ำรถทับหัวนะฮะ ไม่ไก่รถนะเอ้ยนิวลงมาดูเออเด้งเด้งบ่นี่
ลงมาลูกมันสิลงทับน้องฮะ
อู้อู้อู้คือริงแท้นี่ <laughs> คือริงน้อยแท้นี่
ห่าวเลยดิ
คึกเด้คึกเด้เวลาฝนตกว่าห่าวเด้ บ่
หลุดหน่อยบ่
ไปใส่มาบอกว่าอินอยู่หาไปใส่มาน่ะ ป้าอินอยู่ผู้เดียวเงาที่ เอ้ยนิวก็จักไปใส่
ล่มแล้วลูกล่มแล้ว
ผมมาอยู่น้ำแม่แม่เงาตี้เนาะหนุ่ย ให้นิวกินน้ำให้นิวกินน้ำดุอ๋อกินผู้เดียวพี่น้องเลยให้นิวกินน้ำดุนิวให้เดียว นิวให้นิวจะกินน้ำหัน ให้แล้วนี่ว่ะ
นี่คือว่าป้า
ไปเด้อไปเด้อไปล้างแขกนะนิวเมื่อป้านะฮะ ขอบใจไออินแน่นะว่าเฝ้าห้านทาลูกนะ
อ่า
ขอบใจได้ไหม อ่าเฉยกินอ่างแล้วเฉยให้เราขอบใจเรา
อาแกนั่นลูก
ว่าแต่สั่งเท่เลยมานี่เราสิป้ามาอยู่กับอาอินมานี่เราจะมงเงา จ้า
ป้าว่านี่ก็เล่นไปป้าเอาสิ
เออเมื่อวานนี่ก็อยู่น้ำเล่ากันแล่นลงใต้ผู้หายเตอร์
แล้วนิ้วพาน้องลงมา
ล่มได้ลูกล่มแน่
พาน้องลง
โอ้ยรถสิทับหัวคน
ตุ้ย มึงในสัตว์บูดูเราคุณเนาะ
อ๋อจะเก่งมึงเนี่ย <laughs> โอ้ย ลินเนี่ยก้น <laughs> ก้นนะ
คุณคือได้ยอมวะ
ก้นตุ้ยนะ
มึง
ฮึบฮึบ
ขาสั่นคุณ
ฮึบฮึบเออเก่งเก่งเก่ง ตบมือตบมือเออเก่งแท้บ่ คนขาสั้นๆนี่ก็
เนี่ย
ให้นิ้วกินน้ำให้นิ้วกินน้ำ แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่เตี้ย แซ่บร้อยบ่แล้วเราเพิ่นมาก็ว่าแซ่บร้อย
แซ่บอร่อย
แซ่บร้อยบอกเลย อาลาป้าลุงกันแซ่บร้อยกะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทูจ้า ทูจ้าก่อน ทูจ้าเออ <laughs> ใจสั่น
บ๊ายบาย
ทูจ้า ว่ะชอน้องแต่ว่าไอ้นี่ไอ้นี่เฮ็ด
นี่นี่นี่เชื่อเชื่อ ทูจ้า
เอออืมอ่าเฮ็ดเป็นได้เด้ โอเคพี่น้องเลยเนาะ
กินเลยเด้อ
ล่ำลาแม่พี่น้องตอนแรงไปซ้ำนี่ก่อนไปหากับข้าวแรงกินก่อนมื้อนี้พี่น้องจักสิมีหยังแดะ
กินเลยเด้อ
เพราะว่า เฮามาแต่ทางเฮือนน้องแต่เพิ่นกะ มาเลยเนาะก็บ่ได้หาซื้อของอยู่ของกินมา กินข้าวแรงเลยจักสิมีหยังแดะมื้อนี้จักไอ้อินมีต้มอึ่งบ่อิน ต้มอึ่งแม่น้องเชอบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยกินแต่พอน้องเชอ โดย ป้าสาราป้าลุงกันนิ้ว สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ตาดำลาแล้วบ๊ายบาย อู้รถเพิ่นไปให้ไปนาบ๊ายบายนะ พี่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  ทางพี่บ๊ายบายจุ๊บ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 กัน เอ้าหยานนะเบื่อ <laughs> เบื่อจะได้กินมิสักกะ ได้สั่ง
ไม่โต๊ะกันแน่
มามาสิจับลงนี่มาโอ้ไม่ตู้แล้วไปหน้าเลยเชื่อบ้างเนี่ย เสียงรถไถเราดังขนาด ไปหน้าแล้วปลูกข้าวปลูกก้าแล้วเนาะ
ไปไปหน้า
ฝนตกลิ้นพี่น้องเลย ไปได้บ่เชื่อเอิ้นทับเอื้อยบ่พี่น้องนะ เอื้อยเนาะเอื้อย
เอ้ยบ่
เป็นเอื้อยน้องเชื่อโดย
อันนี้อะไร
คือว่าเอื้อยบ่
แม่นบ่
น้องไปจักษาเป็นน้องน้องเชื่อเนาะ
เราคือตัวน้อยแท้เนาะ
เออไปแล้วน้องไปปะแล้ว
บายไหม
บ๊ายบายน้องเนี่ยเอ่อมีแต่น้องเชื่อได้เฝ้าหันชะมอยสมีอยู่ได้บัดนี้นะ ไปอาอินสิเมื่อแล้วบัดนี้เนาะ พ่อนตีจักอยู่ใส่อาอินจับลงเนี่ย
มาลูกว่าสั่นบริยานนี่
โดยโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะลำลาพ่อแม่พี่น้องแล้วเพิ่นสิงายหลังดิไปสร้าง
นั่ง มึงรถมาไหม
ไปรถไฟมารถบ่อแสน บ่อแสนมาแล้วบ่อแสนไปบุญบั้งไฟมาได้อค่ะ บ้านอีหยังก็พอลองชื่อว่าจากบ้านอีสัง โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะพบพ่อกับตาดำมืออื่นนะมื้อนี้ลาเลยเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคน แม่นว่าพอเจ้าน่ะบ่แม่นนะลูก
แม่นบ่พอนะ
<laughs> พอเพิ่นนะ
แม่รถตัวนี้
<laughs>